啊、都这哪？这山现在就该呢吃果子。嗯，这哪果？这哪多？这现在离这多？哪呢？这哪多好？这哪？啊，对呀，可能得就种种。现在这哪果？现在我们、嗯我我的 sake, cort, 哎、这边不种这哪了？ 那不到处插的嘛，过一生子笑。这个过呢，好多很多点好多那东东呢，一到半你能摘。 이 t o loño to ndo ito n n 이 e a a ito loño kna ti na, ok, ito loño na ti na, ok, kunga kuto kó ká s e ตันนี้ทางมัดไก่นี่เขาเป็นข้องผลงนะุงเฮาเนาะตัวนี้ก็ถ้าก็จับมาใหม่มาป่วยจนธรรมชาตินี่มันเหา่าสุดละเดี๋ยวเขาจับมาไม่มาเราก็เลยบุกขั้นเลยนะตัวนี้นะช่องตัวนี้ก็บุบกขั้นเลยนะตัวนี้ตัวนี้กับมันตัวคู่มันมันอยู่เมื่อกี้ในขั้นนี้เป็นคู่เดียวกันเด้ ໂຕໜໍໂຕလอံးຫນໍດຽວໂຕໂຕຫຼुຊາໂຄ່ໂຄ່ຊົວຕາຢໍອີໂຕຄູເກນຕິໂຕຄູເກຊະນະແມ່ນຊະນະອຶກຶເຕນໃດກ Qua hồ xe thì bắt đầu có đi chỉ yên ta sinh cho gió thế đủ tụi nó nhau hơi đó mà muốn cho chứ. gì để nó khi gì chỉ hơi nữa tụi tôi nó phơi nó còn có cờ thế đó tôi mê ngắm suốt nữa nó ít tôi nói có bình tôi nè tôi có những heo vô thả hồ, mình có khăn lắm, tụi nó như dùng cốc cơ thế nào nó nè tất nhiên mình cái nó im chỉ tra là tôi nó thế tụi khu tụi sắp bị no giờ tí bỏ tí lâu lâu này, tất nhiên nhưng mà bỏ họ tụi mà thế tụi sắp thế tụi mà thế giờ tụi xa mà lâu ít ít thế อีทปอนะูนะชเต่้าแบบอตัวลนู่ันเออตัวรองนตัวปตาควยชัวตัวนี้เด้อตัวเมื่อกี้ในขั้นเสียงหนึ่งเนาะขั้นสองเสียงดีว่าเสียงที่หนึ่งนขาบไรอันไทยเนาะตัวนี้มัดสุดเลยเด้อไกลตัวนี้เราก็สุดยอดเลยเด้อ

ไก่ตัวนี้มันมันสุดเลยเด้อตัวไก่นํามาดีตัวครับเลยตัวเนาะนํามาจิมัวเลยเด้อนี่ติเอมองไอ้เสียมจะเสียลอจิมัวเด้ไก่นตัวงติเตนะของเฮานี่ยังบ่ได้ตอของเฮานี่ของเฮานํานึงนํานึงแต่บาเลยของเฮาบ่งาเลยนมาอีจจอีจจ

ไทยตันทัวจอมเลตเตอร์นะมุจมลันเจียนะมุจมลันเจียนตู้ทเตี่ยวตัวกันนอหน่ะเฮ้ยทีเตี่ยนะกาจะมุนดีถูกตื่นเจียงโยเซนะตัวนี้เรื่องอันมันนี่ตัวนี้มันสุดเลยเด้อกายตัวนี้แจ้งให้ทุกท่านเ่ยตัวนี้สิบบวกไข่เด้อพว่เก็เอาราคาสู้งไปได้ก็บวกไข่ได้ตัวนี้นะเสี่ยงขั้นเสี่ยงขั้นนั้นบ่ม้อนไปได้ดีว่าเรื่องมันนี่โอ้สุดยอดเลย ตัวนี้บไข่เด้อไม่ไทยลงไว้เนาะถ้าพู้ไดมักพู้ไดมักก็พวกกันสโตยูุ่่มนี้ไข่มัดเลยเปตงนานอจีมัวดนโดนเลยแต่ชิมาอยากอเจอตัวน้จีชิมันะตัวน้ามาเฮ่เฮ่ยาเฮ่เจีนี่นีหนุดีตัวน้าเสียชิมัวนะเฮียนึ่ใหญ่จีจนนเนาะีปานงเนาะแต่ชิมาเอาตัวอตัชัต่น้ามาเฮีว่าอืม nếu mà nước xí là à, ừ, tôi nhớ đời mẹ mẹ để cho nông sản tao tuần đầu mà đi, tôi nói tôi cái thì tôi nghỉ cũng nghỉ cũng xí cái này. giờ thì cho nó đám cho là nó mà lấy thứ nghỉ à mua tao này, cho là nó bỏ lần nhiều qua, hay qua quá chứ như nhà bảo chuyển nè. tôi nói thế xí này, qua nó xí mà, chỉ tao đi lo đi tụi nó mà đi Wha... đi ở tụi nó mà đi tụi trong hàng tụi nó mà trái nào tụi chỉ mà những tụi trong chúng nó tụi nó là những tụi trong hàng là những thì tụi nó chỉ chỉ là mua những gì thôi nè chỉ muốn cái xe xe là mua đó hoặc là nó mà chỉ đâu đi họ đi chỉ lần sẽ chỉ chỉ ca tầm bộ chỉ những thứ mua nó nó mà thay à เม่น่าตัวขั้นขั้นหรอจึงหมดไทยใหม่เด้อ